Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับ ผมวันนี้ก็อยู่ที่ร้านที่นี่เป็นร้านช่างโก้นะครับ ผมช่างโก้บุรีรัมย์นะครับ ผมก็คือ เราใกล้จะถึงงานพันเมตรแล้วแต่รถเรายังไม่ถึงไหนเลยก็คือ ตอนนี้เอามาทำเบาะกันอยู่นะครับ ผมก็เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ผมว่าเบาะที่เขาปูกระดานกันเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ผมซึ่งช่างโก้นี่ก็แบบ ถือว่าเซียนเลยในเรื่องด้านนี้แล้วก็แบบว่า แกทำพวกสาย custom พวกอะไรนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยใครก็เดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกให้ดูใครอยากทำเบาะแบบนี้ก็ลองปรึกษาสอบถามได้นะครับ หรืองานอย่างอื่น ก็ลองถามแกดูนะครับ ผมไป เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ผมว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ ผมก่อนอื่นต้องไปยกรถลงก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวรถกำลังมารถกำลังมาเดี๋ยวยกรถลงเสร็จเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ผมไป เดี๋ยวนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ V2 ของเรานั่นเองนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมหลักก็มีแต่ช่องนี้ก็จะลงคลิปแบบว่า ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ลงช่องนี้เดี๋ยวจะลืมกันนะครับ ผมพี่จะทำช่องนี้เป็นช่องสำรองไว้นะครับ ผมก็เดี๋ยวพาไปชมคลิปหลายๆคลิปกันนะครับ ผมวันนี้ไป
ปรับกันแดด
เออสิมานี่นะครับคือเจ้าของรถ น้องเดอะฮักนะครับผมใช่ไหม
ครับ
อ่า เป็นเจ้าของใช่ไหม
ครับ
อ้าวทำไมยืนเซๆไปเลย
ไม่นอนครับรถ
เอ้ยทำไมไม่นอน
ทำรถครับ
ทำอะไร
ยกเครื่องขึ้น
ยกเครื่องขึ้นคนเดียวเลย
อีกสองวันแข่ง
อีกสองวันแข่งทำไมเป็นเวลาเป็นเดือนทำไมไม่ทำ
ล้ำอะชอบล้ำ
ใครไหนใครลำเดี๋ยวดูหน้า ขอดูหน้าคนลำลำหน่อยมีเวลาเป็นเดือนทำไมมึงไม่ทำฮะ
เที่ยวเที่ยว
โอ้ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วมึงดูความลำบากของคนอื่นที่มึงเห็นไหมว่าเขาต้องมาลำบากของมึงเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ น้องเดอะฮักของเรานะครับผมน้องๆดูนะครับผมว่าเป็นยังไงหล่อไหมจ้าบไหมอันนี้ก็อาจจะได้ส่งเข้าประกวดนะครับ เป็นรุ่นบูเล็ก
ห้าสิบลูกห้าเก้า
ห้าเก้าบูเล็ก
ปากสามปากสามสิบ
ฝากสามสิบ
สองหนึ่งเมตร
สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับผม
ช่างร้อยยี่ห้าโล
ช่างร้อยยี่ห้าโล เฮ้ยไปจำใครมา
พวกข้างบ้าน
อ๋อพูดเหมือนจำเข้ามาแบบเหมือนไม่ได้แบบด้วยมีความรู้ด้วยตัวเอง
อืมค่อยๆนึกมาเรื่อย
เฮ้ยสมอขี่คนนี้ไม่เท่หรอวะเราเปลี่ยนไปขี่กูเลยน้องๆก็อาจจะงงนะครับว่าว่าอันนี้ใครนะครับผมอันนี้คือ คนรู้จัก คนข้างบ้าน ท้ายหมู่บ้าน
ๆครับผม
คือความจริงก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอกขี่รถไปเจอกันแล้วก็รู้จักกันเลยแล้วก็คุยกันถูกคอก็ทำรถด้วยกันเลย
เขาก็เลยเป็นพวกกัน
เป็นพวกกันเลย แค่ถูกคอก็เป็นพวกกันเลย
เอ้ยรู้จักพวกมึงก็เสียตังค์กันหน้าดูเลยทำ
โอ้ยนี่ให้ดูสภาพนะครับผมเป็นไงกราฟไม่บอกเลยนี่ บนมีฐานดำล่างมีแปดหนึ่งและเรียบร้อยคันนี้ก็ถือว่าหล่อเอ๊ะไอ้ได้ข่าวรถคันนี้ ไอ้คนจ่ายตังค์กับไอ้คนหยิบของคนละคนใช่ไหม
โอ้โหครับ
คนหยิบของแม่งอยู่นี่ อะไรมันก็คือจะบอกนะครับว่าตอนไปซื้อของนะครับ อะไรมันก็หยิบนะครับไอ้หนุ่มบอกเลยมันหยิบทุกอย่าง แต่คนจ่ายตังค์อีกคนหนึ่งโอ้โหบอกเลยนายทุนรถนายทุนเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวพาไปดูเขาวัดบ่อทำบ่อกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมไป
สามสามจุดดีไหมพี่หรือยังไงสองไอ้ตรงนี้ครับตรงเนี้ยไอ้นี่เขาเขาเขาข้างล่างสองข้างหน้าหนึ่งโอเค
โอเคนะครับผมนี่สิ่งที่เราเห็นนะครับผมก็นี่คือเขาตัดแผ่นมิเนียมนะครับผมใส่เข้าไปนะครับ ก็บางคนก็อาจจะสงสัยทำไมพี่พากย์เสียงเอาก็คือเสียงมันดังมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเอาจากตรงนี้แล้วกัน คือเขาก็วัดแบบแล้วก็ตัดแผ่นมิเนียมใส่เข้าไปให้มันได้แบบตามที่เราต้องการนะครับผมคือตามใจเราเองเลยนะครับ ผมว่าเราต้องการเท่าไหร่หรือยังไงนะครับผม
อันนี้เขาเรียกอะไรช่างเขาเรียกแผ่นอะไร
มันเป็นแผ่นมิเนียมมันมีขายตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปเลย
แผ่นมิเนียมคือมีขายตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่า
มันประมาณสามมิล
คน สามมิล
ใช่ประมาณสามมิลเราเอามามาแปะแปะแผ่นรองอีกทีหนึ่งครับ
แต่แผ่นรองอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้เอาลูกหมูตัดเลยง่าย
อืม อ๋อก็คือช่างรับทำบ่อยอย่างนี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะเลย
ๆไม่ไม่ค่อยได้ทำเขาโทรมาหาผมเมื่อคืนเนี่ย
ปกติปกติทำอะไร ปกติทำอะไร โทรเมื่อคืน
ใช่โทรมาตอนเช้ามาเฉยเลยเนี่ย
วัน โอ้โห นี่แหละ
งงเลยพี่
แล้วมีเวลาอีกสองวัน ไม่มีใครเขาทำกันหรอกเขาเตรียมกันเป็นเดือนคนนี้เตรียมมันสองวัน
ใช่พี่แต่แต่ว่าผมทำให้
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ผมนี่ช่างก็จัดให้เลยนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นงานเขาจะเรียกอะไร custom หรือเปล่าพวกนี้ ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ครับ
custom ใช่ไหมพวกนี้
มันเป็นรถพวก custom มาทำพวกรถ custom อย่างเดียวแล้ว
อืมรับเป็นพวก custom นะครับ นี่ให้ดูนะครับ ผมอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกซีพวกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพวกนี้
ก็เราให้
ดูโคตรจ้าบเลยนี่ บอกเลยเนี่ยเดี๋ยวพาดูช่างเขาทำเบาะของเราดีกว่าว่าทรงออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม
และนี่นะครับคือการเก็บเข้าส่วนโค้งเบาะนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะมีการวาดโค้งขึ้นมานะครับ ก็คือเบาะเราจะทำให้มันพอดีกับตัวโครงรถนะครับ ผมก็นี่นะครับผมช่างเขาก็จัดให้แบบสวยๆเลย ก็ขอบคุณช่างโก้บุรีรัมย์นะครับ ที่จัดให้นะครับผมไปชมคลิปกันต่อเลย
ใช่เลยพี่
ของมันเลย
เออพอดีเลยอะ
พอดีกี่ชิ้นเลย
เออเสียหมาทำรถให้ใครขี่นี่กันนี่
ให้ไอ้หนอนน้อยกี่
เอ้จิงเลนไฟนี่นะ
เออ
ฮะยิ้มไหล
ไปทั่ว
เอ้ยเมียมึงท้องจริงไหมวะ
จริง
ฮะ
จริง
มึงจะเป็นพ่อคนแล้วนะ
อืม
สภาพอย่างมึงเนี่ยนะ
ใช่ปั้นไปตรง
จริงไหมนี่
เสียใจกับเมียมันด้วย
ไม่จริงไหมเรื่องที่ว่าเมียท้องเหมือนกัน
จริงอะไม่ไม่จริง
ไม่จริงเหรอโอ้ตาย นี่นะครับผม
เห็นม้าเมียคนไหน
ฮะ
เห็นม้าเมียคนไหนทอง
ทุกคนเลย
โควัดนะ
เฮ้ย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 มึงจี้นะ
อ้าวไอ้สัตว์เดี๋ยวบ้านไหม้หรอกมึงอะ
<laughs> เดี๋ยวบ้านไม่ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องมาทาบรูเตรียมเจาะน็อตนะครับ เดี๋ยวช่างเขาทำเองไม่ต้องสอนเขา
ไม่ใช่หมายถึงไง
โอ้ย
ต้องนั่งดูแบบว่าไอ้เนี่ย
สัมภาษณ์เจ้าของรถกันสักหน่อย
หมดกับรถยังพอได้ขี่
บอกกับเฮีย
ถ้าหมดกับหีต้องขายรถ
โอ้ย
ขายรถ ขายรถ
เรื่องจริง ขายไปกี่คันแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว เหลือแค่นี้
ไม่เหลือ
ขายเรื่องขายกันเรื่องพวกว่ามา
ฮะแหม
ทั้งหมดที่มีไงพี่
หมด
ไข่หมดแล้ว
ใช้หีไปหมดแล้ว คนเราชอบเหมือนกัน อย่างพวกพี่ชอบรถ
ใช่พี่
ผมชอบหี
ไอ้นี่ก็ชอบพี่ตาฟัง
อืม
ไอ้ที่ชอบ
เห็นหีไม่ได้เลยไปอย่างเร็วเลย
ได้ด้วยกันอะทางเดียวกัน
เมื่อคืนให้เมื่อคืนโทรเขาโทรมากิ้งเดียวเองพี่
นี่มาถ่ายตรงนี้
ไปอย่างเร็วเลยทิ้งโลโก้เลยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงเลย
อะไร อ๋อ เสียวแน่นอน
เดี๋ยวแน่นอน
เสียวแน่นอนโลโก้
เดี๋ยวแน่นอน
นี่ครับ เบาะก็ปูเป็นที่เรียบร้อยครับ อ้าวในทุนโทรมาพอดี นี่เจ้าของรถตัวจริงน้องๆ อันนี้ไม่ใช่นะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุย อ้าวนายทุนสวัสดีครับ เออยิ้มเลยนายทุนเป็นไงบ้างสบายดีไหม
อยู่ฝั่งนู้นสบายยัง
อยู่ฝั่งนู้นสบายดีไหม สบายดี ไม่กลับมาบ้านเลยอะโอ้เดี๋ยวเขาก็เชื่อเลย โอเค นี่นี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว รออยู่บ้านเลย เป็นไง เท่ไหมรถ นี่นะครับเจ้าของรถโทรมาพอดี บอสีอะไรไว้หนุ่ม ก็น่าจะสีเดิมๆมีเนียมมันนี่แหละ แล้วก็ผ้าดำไง หนังดำเฉยๆอะ เปิดฝามากินที่คุ้นเคย
รอให้แห้งก่อน
เป็นดาวเลย เห็นดาวดำไรเลยตะวันทำไร
นี่โหต้องมาขาย
ได้กินนี้แล้วรู้สึกไง
อยากหลับมากเลย
อยากหลับมากเลย
อืม เอาขยี้ถุงหน่อยไปรุ่น
อันนี้ทากาวเตรียมปูเขาเรียกอะไรช่างไอเนี่ยผ้าเบาะนี่หรืออะไร
เขาเรียกแผ่นรองเบาะพี่
แผ่นรองเบาะเฉยๆใช่ไหม
ใช่ แผ่นรองเบาะเฉย
อืม
เนี่ยเนี่ยแหละต้นในที่มาของบอกเคอกี้
ที่มาของเคอร์กี้
อืม นี่เคอรี่
อืม
อันนี้
อันนี้เคอรี่
อันนี้เคอรี่พี่เบาะเคอรี่
แต่ยืนตรงนี้นานไม่ได้นะ น่าจะแป๊บเดียวอะ
น่า น่าจะดึง น่าจะเจอกับดาว
เหวอแล้วเริ่มเหวอแล้วเริ่มเหวอแล้วตอนนี้
ทำทำสักสามใบนี่เรียบร้อยเลยพี่
อืมเรียบร้อย
ทำสักสามใบนี่เห็นดาวเลยนะ บอกเลย
หวานเจี๊ยบเนี่ย
หลับตามานี่ฟุบฟับฟุบฟับเลยเนี่ย
น้ำพึ่งเดือนห้าเอง
อืม
เดี๋ยว
เหมือนจะทำไม่ยากนะ
แต่ก็ไม่ง่าย
แต่ไม่ง่ายทำไม่ง่าย
ถ้ามันง่ายร้านในหนุ่มทำได้ไปนานแล้ว
แล้วผมจะเอาลายผ้าถุงแล้ว ผมลืมเอาผ้าถุงแม่ผมมา
ได้มาถุงในที่นะ
เออทำลายผ้าถุงนี่เจ๋วเลยนะ
ลายผ้าถุงอะไปหลุยไงเอาของลายหลุยได้เราลายผ้าถุง
เอาจริงไหมเนี่ยพี่
โอ้โหกว่าจะวิ่งกลับไปเอาสมอเอ้ย
ครับ
จ้าบเลย
กลัวมันจะหวือหวานะรอรถแรงก่อน ถ้ารถแรงปุ๊บเดี๋ยวทำใส่ไปถุงเลย
แต่แถวนี้เขาชิวเนาะช่างก็เดินยิ้มอะไรไม่รู้ตลอดเลย
อืม
เป็นยังไงเคิมเคิมๆเพลินๆไง
เขาเนี่ยเอาอิสลามมั้งเขาไม่ค่อยกินหมูมั้งกินเนื้อ
โอ้ กินเนื้อกินเนื้อเอ้ยน่าจะกินแต่เนื้อนี่นะครับดูบรรยากาศนะครับผมผมจะเคิมตามแล้วเนี่ยแถวนี้นี่
นี่อิสลามมั้งแถวเนี้ย
แต่อิสลามพี่
อืมอิสลามไม่กินหมู
บางไม่กินหมู
อันนี้ไม่กินหมูบางเขาไม่กินหมู
บางไม่กินหมู
ซุปเนื้อ
บางสูบเนื้อ
โอ้พี่ข้าวแห้งก็เรียบร้อยแล้วพี่
โอเคนะครับผมนี่รอกาวแห้งนะครับ
เราแห้งใส่แล้ว
พร้อมใส่ตัดขอบเรียบร้อย เอาเลยครับ
ลองไหมครับ
ไม่หรอกครับ
โดยโอเค
น่าจะเวอร์ก่อนผม
เฮ้ย
งงสิ
มันหาง่ายมั้ง
เขาซื้อใหม่เขาไม่ได้รับเอา
ล็อกเลยล็อกเจี๊ยบ
อันนี้ปูเรียบๆใช่ไหมไม่ต้องมีรูตรงกลางใช่ไหม
มีแต่ไหมมันไม่มีถังน้ำมันอยู่ตรงกลาง
ไม่เออรูร่องไงเห็นเขาชอบจอดที่ๆไง
เออ ไม่ใช่หรอก
ไอ้สาระ
ไข่เราจะลอดลงไปในรูนั่นนะ
ขยายว่างั้นเถอะ
เออ
ยายยานี่ของเข้า
ใครรอดลงนี่ซวยเลยล็อกเลยนะติด
เออ
เออกระทืบไม่ได้อะทึบเลย
โดดนอนไม่ได้นะเว้ยโดดนอนปุ๊กเลยนะเว้ยโอ้โห
เมื่อวานแบบอะไรดึงไข่แม่งถือไว้ท่อทำยากนะ
ให้มาตั้งหลายวันแล้วทำไมมึงเพิ่งมาวะ ไม่เข้าใจ
เราจะเที่ยวไง
โอ้ไปเที่ยวสบายใจเลยจะแข่งรถอยู่แล้วมึงไปเที่ยว
ทำยังไง
เอาฟิ
โอ
ไม่รู้
ลเขาโทร้หาผมเลยนะเมื่อคืน
ฮะ
ใช่ ตอนกลางคืน
มาหาสามทุ่มเหรอ่ะ
โอ
ก็เครื่องอยู่อีกทาง
ตอ้นนี้เลยได้ไหมช่างโอ้โห
โอ้โห จะมาตอนสามทุ่ม
จะมาสามทุ่มอ่ะคิดดูอ่ะ
กลางวันนอนแน่
มึงมึงดูตาช่างด้วยนี่แค่แค่แค่เที่ยงบ่ายๆนี่ตาช่างยืมแล้วเนี่ย
แค่เที่ยง ใช่ครับ
เห็นไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตอนเย็นนี่เรียบร้อยเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
เรียบร้อยอะ
ไม่มีสลามมันมีหมู
ไอ้หนุ่มไปลองกิน เออเป็นอิสลามกับแกดูไหมสัก
ไม่ไม่ไม่
สักหลุม
กลับบ้านไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้
นี่มาแล้ว
นี่ครับทำเสร็จพร้อมใส่เลยโอ้โห
แป๊บเดียว
เฮ้ยแค่ใส่เบาะไปก็หล่อเลยอ่ะบอกเลยจากแบบไอ้หนุ่มเมื่อคืนมึงเอาเบาะดีมาใส่กูบอกเลยทุเรศโคตรเลงไงบอกเลยอับปีโคตรเลงอ่ะ
ลงมาแป๊บนึง
โอ้โห
เอาเครื่องบิน
เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ย
ไปเล่นอะไรของเขา
ให้เขาผ่านให้ไง
ก็ยืนในเขาไม่ใช่ผาเอง นี่ครับเป็นไงน้องๆใส่เบาะไปแล้วจ้าบไหมดูเอานะครับผม บอกเลย
บ้านเล็กบอก
ไม่น่าใช่บอก
ชาวบ้านถ้าเอาไปเขาไม่น่าเรียกเบาะหรอกอย่างนี้เขาเรียกอะไรสมอ
เพื่อด่าน
ฮะ
เพื่อด่าน
ด่านโอ้โหไอ้หนุ่มกูถามหน่อยมึงโดดนอนมันจะดิท่อมันจะไม่ดาดเหรอวะไม่เขาโดดนอนกันได้ไงวะท่อขนาดเนี้ยมันดาดขาไหมพวกนี้
แต่เกงขายาวมันจะด่ายังไง
เฮ้ยเกียงขายาวมันก็ซึมเข้าได้มันก็พูดเล่นเล่นไป
เนี่ย ด่าอะไรมึงดู โดดนอนเนี่ยด่าด่าอะไรมึงดู
โอ้โหดูนะครับ ท่ออยู่ประมาณนี้
แต่ก็ใส่ขาสั้นเหมือนนั้นแหละ
ไม่แต่แข่งสองร้อยหนึ่งเขาไม่โดดนอนกันหรอกแต่ว่าหมายถึงว่า
ไอ้ก็ป้าโดดนอน
คนที่เขาขี่กันแบบว่าพันเมตรโดดนอนรถสภาพอย่างเงี้ยโดดกันได้ยังไงวะ
เดี๋ยวรอบนี้ผมไปซื้อเอาจะบูให้เหรอบูให้เลย
ไม่เข้าใจเลย
บูเลยเนาะ
ฟิกเกิน
อืม
ออกสมอสจสวาน
อ๋อ
ภาษาปลาที่ปอยื่นให้เขายัง
เอ้ยเอาแบงค์กูไปไหนวะ
จับหลายโอ้
พอมีพอมีเบาะมันดูเป็นรถเลยเนาะ
ปีเนียมปีเนียมเป็นกด
ฮะพอมีเบาะมันเริ่มดูเป็นรถเลย ตอนแรกไม่มีเบาะมันดูไม่ได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวถ้าลงสีเราไม่กอดไหมเราแบบแบบ
เฮ้ยได้ไอ้จะเดินท้ายมาเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับผมเฮงพันล้านนะครับผมที่ไว้วางใจให้เรานำรถมาทำกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปยังช่างโก้บุรีรัมย์นะครับ ที่เร่งรัดคิวเบาะให้แบบว่าโอ้โหทำแบบว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แบบรวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ เพื่อให้ทันสนามนะครับผมแต่ว่าที่ทำไปแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองเข้าไปเหยียบสนามแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้วิ่งนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ ผมก็การแข่งขันเห็นว่าเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ผมก็อาจจะได้วิ่งในอาทิตย์หน้านะครับ ผมอาทิตย์นี้ก็อดมีคลิปในสนามเฟี้ยวๆให้ชมกันเลย โอเค เดี๋ยวยังไงฝากติดตามไว้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไป。